อ่าในกระเป๋า แม็กที่พื้นนะ น่าจะ เช็คแม็กเช็คโหมดด้วยนะปืนแต่งใหม่ เดี๋ยวหยิบกระเป๋าก่อน อ่า โอเค
ลูกแพงไหม บี ที
เกือบลองท็อปไม่ลองท็อปก็เกือบลองท็อปอะไม่สองก็สาม เออเดี๋ยวนะเราเกิดตรงนี้ กูไม่มี
ห่างไกล
อืมต้องวิ่งไป
โหแม็กหกสิบ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีเสียงข้างบน
ไหน
เสียงข้างบนมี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 ชัวร์ชัวร์
เออ
พี เอ็ม ซี
โอเค ผมขึ้นฝั่งนี้นะ
โอเค ไม่เห็นยังไม่เห็น ไหนแล้ว
เสียงไปทางไหนอะมัน
เสียงไปทางนั้นแหละ
เดี๋ยวปืนข้างหน้า ปืนเคาะนะ
เสียงนี้กลมเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นเขาไป ตรงที่เราเกิดตาตะเกียบแมน
โอเค ต้องมี พี เอ็ม ซี แน่
ไปไหนวะไอ้ตัวนั้นไปเร็วจัง
เออเร็วจัด กดไวเกิน <laughs> มันกดไวจังอะ
เออ
เสียงโคตรดังเลย เฮ้ย
เฮ้ย
บนเขามีบนเขามี
หลบ อ่าหลบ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 
ผมโดนโดนโดนผมโดนโดนโดน
วิ่งวิ่งวิ่ง
ผมหิวนะพี่หลัก
ไปฮิวฮิวฮิว
สวีดัสสวัสดีครับ
ผมหิวอยู่ซิงเกิลเมนโฮนะ
สวัสดีครับ อ่าอ่าอ่าระวัง
ผมเจ็บเดี๋ยวผมยังไม่วิ่งไป
ทำไมเราไม่เจอมันอ่ะขึ้นขึ้นสายขึ้นไปหา
เกียร์
มีคนเปิดประตูห้องนี้แล้วด้วย
โอเคโอเค พี่ศักดิ์อยู่ไหน
อยู่ในห้องที่ไขกุญแจนึกออกไหม
ผมกำลังวิ่งไป
อ่าอ่าวิ่งซิกแซกด้วยนะมันเห็นเรานะ
ผมเข้าอีกทางหนึ่งนะผมเข้ารูแตก
อืม
ไปไหนกัน
RESERVE ครับ
เข้ารูแตก
อ่ามาเลยมาเลย
ได้ยินแต่เสียงป่ะครับ
ผมนอนอยู่ข้างรถถัง
โอเค
แต่ผมแบบ damage
ได้ครับได้ได้ได้ครับได้ครับ
อันนี้ฮิวอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ข้างมอไซค์
เสียงสัญญาณโคตรดัง
โอเคเงียบแล้ว
เออ
เสียงสัญญาณกบเสียงดิดโอเคไม่ค่อยได้ยินเสียงมัน โอ้โหยิง กลางหลังเลย <laughs> ไม่เห็นมันได้ไง น่าจะซุ่มอยู่ข้างบน
ใช่น่าจะบทกลมกลมๆอ่ะ แต่แมนเข้าขวาไปเนี่ย
ขวานี้เนาะโอเค
เออนั่นแหละ ระวังนะเผื่อมีคน
อ๋อรถทางนี้ใช่ไหม
อืม
มันเปิดห้องไหนอะพี่ครับ
ก็ห้องนี้แหละตรงนี้แหละ
โอเคโอเคแต่ผม โอเค อันนี้ไม่ได้ mark เหลืออีก เออ เอ้า mark เหรอ
อืม
มันต้อง mark ทุกอันนะเนี่ย mark ผมเหลืออันนึง
มีอยู่เอามาให้อยู่
อันสุดท้ายพอดี ตึก ตึกหน้าสุดท้ายพอดี ตามก่อนแล้วกัน This อ๋อ โอเค ออกนะ อีกอันจะเป็นรถถังนะ จะเป็นตึกนั้น
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวดูให้แป๊บนึงเดี๋ยวนะอ่าตรงนั้นเราก็
มีหรือเปล่า
mark แล้วดู quest ให้หน่อยไหมมันเหลืออะไรตอนนี้ ติดกั้น บี สองเหมือนเดิมไหม บี เอ็ม พี สองไหม
ใช่เหลืออันเดียว
โอเคงั้นตึกม้าขาวข้างหน้าเราเนี่ยแหละตึกติดกันนี่แหละ
โอเค
ไปเลยไปเลย
เกรงว่าจะมี ไม่มีเสียง โอเค โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวมาก่อน
แตะแตะเฉยๆใช่ไหม
เดี๋ยวผมดูก่อนว่า mark ได้ไหม มี mark ด้วยวะ mark ละ มีคนเดินข้างนอก
เออหึ
มีคนเดินข้างนอก
ผมหยุดแล้วนะ
โอเค เงียบไปละ จะเป็นเสียงพี่ศักดิ์หรือเปล่า
มีไหมมีไหม
ไม่มี ไม่มี
โอเค
ผมเดินย้อนเข้าตึก มีมีวิศักดิ์มีตัวข้างในตัวหนึ่ง ระวังนะต้องฟังเสียงดีๆ เพราะว่าผมไม่ได้ยินเสียงมาเลยมันอยู่ แถวๆห้องรถถังแหละ มีมี ผมตายละ มีตัวมีตัว
โอเค
อยู่ตึกเดียวกับที่เราเข้าแหละแต่ว่า ไม่แน่ใจว่ามันแคมป์อยู่ตรงไหน ก็คือผม search ของที่อยู่หน้ารถถัง กำลังจะเข้าตึก
ตายมันตาย
โอเคโอเค เวลยี่สิบสาม จีนด้วย <laughs> ชื่อจีนเลย
มันตายตรงไหนอะ
ผมตายหลังรถถังอะเยื้องๆไปทางซ้ายหน่อยด้านหลัง
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
คนละตัวไหมล่ะ ฟังเสียงดีๆนะ
ไอ้ scav เหรอ
อ่า
ขึ้นชื่อไหม
อืมพิมพ์ซีนะที่ยิงผมอะไม่ใช่ scav พิมพ์ซีนะชื่อ เชียงซัน เรียวยี่สิบสาม ไม่ใช่ scav พิมพ์ซี ใช้ลูกห้า